ทำจมูกมาใช่ไหม เขาห้ามล้างหน้าเลยอย่างน้อย1อาทิตย์แล้วสิ่งที่ตามมาคือสิวขึ้นแบบหนักมาก หน้าบูมมันกลับมาพังแบบพังมากบูมมีสิวขึ้นแบบตรงนี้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 แล้วก็มีสิวตรงปากแล้วก็มีสิวตรงแก้มมีขึ้นทุกอนูแล้วแบบขอบปากบัวทุกคน เป็นสิวที่เป็นคล้ายๆสิวเซียนอะแบบเยอะมาก เยอะแบบเป็นหนามขึ้นมาอย่างทุกคน คือเหตุผลเดียวเลยเพราะบูมไม่ได้ล้างหน้าบูมก็เลยทนไม่ไหวให้โบ๊ทไปซื้อครีมอะไรก็ได้ที่รักษาสิวอะอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งซึ่งโบ๊ทหยิบอันนี้มาให้บูมทุกคน ไอสิวที่มันเป็นรอบๆปากที่มันเป็นสิวหนามตรงเนี้ยคล้ายๆสิวเซียนแต่มันเป็นแบบสิวเซียนเวอร์ชันที่แบบแหลมออกมาแล้วอะหายไปแบบหายไปแล้วอะ ผิวแห้งๆบูมอะที่มันเคยแห้งๆเป็นขุยเป็นคราบที่แบบความขุยของผิวอะตอนเนี้ยมันดีขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย และนี่ไม่ใช่ซองแรกที่บูมใช้หมด นี่คือซองที่2และวันนี้กำลังขึ้นซองที่3ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ทุกคนคิดถึงกล้องมากคิดถึงการอัดคลิปมากนะครับทุกคนวันนี้มันเป็นการอัดคลิปแบบเฉพาะกิจจริงๆซึ่งบูมไม่ได้ตั้งใจเลยว่าบูมจะมีคลิปนี้หรือจะอัดคลิปนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าก่อนหน้านี้บูมไปทำจมูกมาทุกคนจะเห็นไหมนี่คือไหมนะครับไม่ใช่ขนจมูกนะเห็นปะยังไม่ได้ตัดใหม่เลยทุกคนคือวันนี้บูมแบบรู้สึกว่าแบบสิ่งที่บูมจะพูดในวันนี้บูมควรที่จะต้องพูดในวันนี้เท่านั้นนะครับทุกคนบูมก็เลยแบบว่าหยิบกล้องขึ้นมาอัดเลยนะครับวันนี้นะครับบูมจะมาพูดถึงสกินแคร์ตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นครีมซองที่บูมไม่เคยใช้มาก่อนบูมไม่เคยใช้แบบไม่เคยใช้เลยจริงๆคิดจะใช้หลายรอบแล้วแต่ก็แบบเอ้ยไม่ใช้ดีกว่าคิดจะใช้แต่ว่าแบบเอ้ยไม่ลองดีกว่าอะไรเงี้ยทุกคนแล้วบูมก็ได้ลองโดยที่บูมไม่ได้เลือกเองไม่ได้หยิบเองนะครับทุกคนคือช่วงเนี้ยทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันเป็นช่วงกักตัวโควิดแล้วบูมต้องกักตัวเองซ้อนอีกชั้นหนึ่งก็คือบูมกักตัวเพราะบูมทำจมูกไม่ออกไปไหนเลยไม่อยากให้ใครเห็นหน้าบูมตอนบวมหรือตอนพังนะครับทุกคนแล้วบูมทำจมูกมาใช่ไหมเขาห้ามล้างหน้าเลยอย่างน้อย1อาทิตย์แล้วสิ่งที่ตามมาคือสิวขึ้นแบบหนักมากคือบูมไม่เคยมีสิวหนักขนาดนี้มาแบบเป็นปีแล้วอะตั้งแต่บูมเริ่มทำ YouTube มาบูมลองครีมทุกตัวที่บูมบอกว่าดีคือดีจริงๆแล้วบูมก็ใช้จริงๆแล้วหน้าบูมอะก็ดีขึ้นเพราะครีมพวกนั้นจริงๆนะครับทุกคนแล้วหน้าบูมอะมันดีตามลำดับตามลำดับตามลำดับทุกคนจะเห็นว่าคลิปแรกๆอะหน้าบูมยังไม่ได้ดีเท่านี้บูมยังเป็นสิวเคอะคระเกอะกรังอยู่ขนาดนี้นะครับทุกคนแล้วตอนเนี้ยหน้าบูมมันกลับมาพังแบบพังมากบูมมีสิวขึ้นแบบตรงนี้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 แล้วก็มีสิวตรงปากแล้วก็มีสิวตรงแก้มมีขึ้นทุกอนูแล้วแบบขอบปากบัวทุกคนเป็นสิวที่เป็นคล้ายๆสิวเซียนอะแบบเยอะมากเยอะแบบเป็นหนามขึ้นมาอย่างทุกคนคือเหตุผลเดียวเลยเพราะบูมไม่ได้ล้างหน้าการหยุดใช้สกินแคร์มันทำให้หน้าบูมอะมันเสียสมดุลไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือผิวหน้าบูมมีความมันออกมาเยอะมากแต่ก็มีความลอกมีความเป็นขุยมีความแบบวุ่นวายอะเรียกได้ว่าหน้าวุ่นวายมากทุกคนแล้วก็คือความไม่ได้ล้างหน้าความหมักหมมความมันเพราะบูมเป็นคนหน้ามันทุกคนพอมันเสียสมดุลร่างกายมันก็เลยแปรปรวนแล้วมันก็แบบดันทุกอย่างผลิตทุกอย่างอะไรก็ไม่รู้ว่าเละเทะไปหมดเลยทุกคนบูมก็เลยทนไม่ไหว ให้โบ๊ทไปซื้อครีมอะไรก็ได้ที่รักษาสิวอะอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บูมบอกว่าหน้าบูมมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแล้วสกินแคร์ที่เคยช่วยสิวเคยรักษาสิวมันก็เริ่มหมดไปหมดไปหมดไปบูมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มกลายเป็นว่าบนโต๊ะเครื่องสำอางแทบไม่มีสกินแคร์รักษาสิวเลยทุกคนบูมก็เลยต้องแบบเฮ้ยให้ไปซื้อสกินแคร์รักษาสิวให้หน่อยอะไรก็ได้ที่เซเว่นก็ได้ซึ่งโบ๊ทหยิบอันนี้มาให้บูมทุกคน BK Acne Serum ซึ่งบูมอะไม่ได้ระบุไปเลยนะบูมบอกเอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้จริงๆแบบสักตัวหนึ่งที่แบบมาแต้มสิวอะนิดนึงคือแบบทาทางหน้าไม่ได้แต่ขอแต้มเฉพาะจุดก็ยังดีเพราะว่าสิวมันเริ่มเยอะเยอะจนเกินเหตุทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูมันเยอะจนแบบมันเป็นแดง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 ไปทั่วหน้าไปหมดแล้วแล้วคือรู้ตัวเลยว่ามันกำลังจะขึ้นมาอีกเฮ้ยอยู่ไม่ได้ทุกคนก็เลยแบบต้องให้โบ๊ทไปซื้อสกินแคร์มานะครับซึ่งโบ๊ทหยิบตัวนี้มาทำไมถึงหยิบตัวนี้มา
มันมีเรื่องสิว
แค่นั้นมีคำว่าสิวแค่นั้น
ใช่
แล้วทำไมต้องเป็น BK อ่ะ
หยิบมามั่วๆเดี๋ยวตัวก็แพ้อีกอะ
ก็เลยหยิบ BK มา
ใช่
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่แพ้
ก็เห็นมันดำ
โอเคนั่นแหละทุกคนบูมก็เลยได้ BK มานะครับซึ่งเนี่ยบูมใช้หมดไปแล้วและนี่ไม่ใช่ซองแรกที่บูมใช้หมดนี่คือซองที่2นะครับทุกคนบูมใช้หมดเป็นซองที่2และวันนี้กำลังขึ้นซองที่3ทุกคนบูมใช้หมดไป3ซองคือตอนแรกอะบูมไม่ได้ใช้แบบใช้ทั้งหน้านะบูมใช้จิ้มแค่แบบตรงรอยสิวแล้วจะบอกว่าบูมอะไม่ได้ถ่ายฟุตหรือไม่ได้ทดลองใช้อะไรให้ทุกคนดูเลยเพราะบูมไม่ได้คิดว่าแบบบูมจะต้องมาพูดหรือจะต้องมารีวิวจริงๆเพราะว่าบูมใช้เพราะใช้แก้ขัดจริงๆคือใช้เป็นครีมซองอะทุกคนใช้แบบใช้แก้ขัดจริงๆบูมอะเพิ่งถ่ายคลิปให้เมื่อคืนก็คือก่อนนอนเมื่อคืนนี้แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่บูมทาครีมนะครับทุกคนให้เห็นว่าแบบเฮ้ยบูมใช้จริงๆบูมทาจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวบูมจะขึ้นคลิปให้ดูแบบแป๊บหนึ่งกันก็ได้ แล้วพอใช้ซองแรกปุ๊บไอ้ทุกคนบูมไม่แพ้อ่ะบูมก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นก็เอาอันเดิมมาก็ได้หยิบอันเดิมมาก็ได้ก็เอาอัน2มาแล้วก็ได้อัน3มานะครับเพราะว่าแบบใช้ไปแล้วแบบสิวที่มันกำลังจะขึ้นหรือมันควรจะขึ้นอ่ะมันกลับแบบหยุดเหมือนแบบว่าไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วสิวที่มันขึ้นไปแล้วที่มันเป็นรอยแดงๆทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยเห็นป่ะเห็นรอยเก่าป่ะมันแบบมันยุบแล้วมันก็แบบมีความแบบชะงักขึ้นบูมก็เลยแบบเฮ้ยมันดีมันดีเพราะบูมใช้ได้แค่ตัวเดียวบูมใช้แค่ตัวเดียวจริงๆก่อนหน้านี้บูมไม่ได้ทาครีมอะไรเลยบูมก็เลยรู้สึกเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเห็นผลคือเกิดจากตัว BK นี้จริงๆทุกคนหรือเราควรมาพูดตอนแรกบูมกะว่าจะรอให้แบบตัดใหม่ก่อนแล้วค่อยพูดไหมหรือยังไงรอให้พร้อมก่อนแต่มันไม่ไหวจริงๆทุกคนคือมันจะได้เห็นผลเลยว่าแบบหน้าบูมอะมันเปลี่ยนแปลงจริงๆหรือว่ายังไงจริงๆนี่คือสภาพหน้าจริงๆของบูมแล้วดูใต้ตาบูมดิยังเหลืองอยู่เลยทุกคนมันเรียวแล้วมันสดมากๆวันนี้เป็นวันที่แบบสดมากๆสดสุดๆซึ่งตอนที่โบซื้อมาให้บูมก็ไม่ได้แบบเอะใจหรือว่าไม่ได้คิดว่าแบบBK หรือว่าอะไรบูมก็เห็นตอนแรกแหละว่าเป็น BK บูมก็โอเคน่าจะใช้ได้เพราะว่าบูมเองก็คือเคยใช้ของแบรนด์ BK มาหลายตัวเหมือนกันแต่ว่าแทบจะไม่เคยเอามาพูดเลยคือตัวแป้งที่บูมใช้เนี่ยก็ BK นะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เคลมเรื่องคนเป็นสิวอยู่แล้วแล้วก็ตัวเนี้ยคือ BK Acne Serum Brightening ตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
49 บาท
49 บาท
ใช่
ขนาด 4 กรัมซื้อมาที่เซเว่นแล้วก็ ตัวนี้นะครับเขาเขียนว่าคุมมันดูแลปัญหาสิวที่บูมให้ไปซื้อก็คือซื้ออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสิวบูมก็คือน่าจะเลือกจากตรงนี้แหละมั้งซึ่งจะบอกว่าที่บูมใช้ไป2ซองเนี่ยทุกคนบูมไม่ได้ใช้แบบเป็นระยะเวลายาวแบบอู้ยาวนานมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่ประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์เองนะครับทุกคนสิ่งที่บูมเห็นผลลัพธ์เนี่ยบูมอาจจะยังไม่ได้เห็นพวกความแบบนู่นนี่นั่นผลลัพธ์อะไรมากมายแต่ที่บูมเห็นคือที่บูมจะมาพูดในวันนี้ทุกคนมันคือเรื่องสิวจริงๆเรื่องสิวล้วนๆคือบูมใช้ไปเนี่ยบูมรู้สึกเลยว่าสิวบูมอะมันยุบจริงมันช่วยเรื่องสิวบูมจริงๆสิวที่แบบมันกำลังจะขึ้นหรือว่ามันเตรียมตัวจะขึ้นหรือมันขึ้นไปแล้วที่มันเป็นรอยแดงหนักๆหนักๆอะไรเงี้ยแล้วเท่าที่ผมอ่านนะครับทุกคนหลังซองเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วยและยังช่วยเรื่องรูขุมขนคือทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นและช่วยป้องกันการเกิดสิวนั่นคือสาเหตุหรือเปล่าที่แบบสิวที่มันกำลังจะขึ้นแล้วมันก็เลยแบบหยุดชะงักไปหรือว่าไม่ได้ขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้แบบหยุดชะงักไปแบบปึ๊บหายไปเลยนะทุกคนอย่างที่บูมบอกว่ามันก็ยังมีแบบประปรายบ้างแต่มันดีขึ้นแบบเยอะมากๆอ่ะคือบูมเตรียมตัวหน้าพังไปแล้วอ่ะและอย่างที่บอกนะครับตอนแรกอะบูมแต้มเฉพาะจุดก่อนทุกคนเพราะว่าบูมอะไม่เคยใช้น้องมาก่อนบูมก็ต้องพูดตรงๆว่าบูมไม่เคยใช้น้องมาก่อนว่ามันจะแพ้หรือว่ามันจะอะไรไหมเพราะว่าถ้าแต้มไปเนี่ยมันแพ้ก็คือจะได้แพ้แค่จุดๆนั้นนะครับทุกคนพอใช้ไปเนี่ยอ่ะก็เฉพาะจุดไปสักพักนะครับทุกคนสักวัน2วันบูมรู้สึกว่ามันดีขึ้นบูมก็เลยเริ่มทาทั่วหน้าพอทาทั่วหน้าเนี่ยทุกคนไอ้สิวที่มันเป็นรอบๆปากที่มันเป็นสิวหนามตรงเนี้ยคล้ายๆสิวเซียนแต่มันเป็นแบบสิวเซียนเวอร์ชันที่แบบแหลมออกมาแล้วอะนึกออกปะแต่บูมไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะมันแบบมีความแบบค่อยๆหายไปหายไปแบบหายไปแล้วอะคือบูมไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวไงแล้วพอบูมคิดว่าบูมจะทำคลิปบูมก็เลยหยิบอีกล้องดูสิวเซียนมาเพื่อที่จะมาถ่ายมันไม่มีแล้วน่าเสียดายมากอะอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆว่าแบบมันมีสิวขึ้นมาแบบจริงๆทุกคนแล้วอย่างที่บอกว่าพอบูมไม่ได้ใช้ครีมหรือว่าไม่ได้ทาอะไรเลยไม่ได้ล้างหน้าทุกคนหน้าบูมเป็นคนผิวมันมากแต่บูมเป็นคนผิวมันที่ขาดน้ำทุกคนเพราะบูมเป็นคนกินน้ำน้อยมาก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 แบบมากจริงๆอ่ะมันก็จะมีความแบบแห้งลอกเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยพอบูมใช้ตัว BK ตัวเนี้ยทุกคนมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นด้วยคือผิวแห้งๆบูมอะที่มันเคยแห้งๆเป็นขุยเป็นคราบที่แบบเวลาแกะๆเกาๆอย่างเงี้ยเวลานอนอ่ะมันจะมีความขุยของผิวอ่ะหลุดเข้ามาในเล็บบูมเลยอ่ะตอนเนี้ยมันดีขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยถึงตอนนี้บูมยังล้างหน้าไม่ได้แต่แบบบูมทาตัวเนี้ยไปอ่ะมันก็คือช่วยได้เยอะมากจริงๆและสำคัญทุกคนตัวเนี้ยมันเป็นเซรั่มบูมทาไปในขณะที่บูมบอกว่าบูมล้างหน้าไม่ได้หรือว่าหน้าบูมมันแบบแยบๆหยาๆแล้วได้แค่เทสหน้าอะไรเงี้ยทุกคนนางไม่ได้ทำให้หน้าบูมมันเพิ่มขึ้นเลยนะเพราะนางเป็นเซรั่มแล้วนางซึมไวมากแล้วบูมบีบแบบบีบจุกมากทุกคนบูมถึงใช้แบบหมด2ซองด้วยความไวเพราะว่าบูมแบบบีบเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะคือมันทาได้ตัวเดียวไงบูมก็เลยแบบทาแบบจุกเลยและทุกคนเขาบอกว่าตัวเนี้ยไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์และก็ไม่มีพาราเบนด้วยนี่เขียนไว้ตรงนี้เลยคือคนเป็นสิวอะสามารถใช้ได้เพราะว่าบูมอะเป็นสิวแล้วบูมก็ใช้แต่ทางนี้นะคะทุกคนเท่าที่บูมดูส่วนผสมของเขานะเขาจะเป็นส่วนผสมที่แบบมาจากธรรมชาติมากๆอ่ะจะมีทับทิมที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสมีพวกถั่วพวกอะไรเงี้ยทุกคนช่วยให้ผิวกระชับแล้วก็แบบลดเลือนริ้วรอยต่างๆแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะครับทุกคนที่เขาเคลมว่าจะช่วยปกป้องมลภาวะแล้วก็ป้องกันพวกฝุ่นละอองอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งตอนนี้บูมไม่รู้เลยว่ามันป้องกันยังไงเพราะว่าตัวบูมเองอะกักตัวตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับทุกคนบูมไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็มีตัว zinc PCA นะครับทุกคนที่ช่วยควบคุมความมันสำหรับคนผิวมันก็คือจะรู้ดีตัวเนี้ยแล้วเขาเคลมตัวเองว่าคุมความมันได้ถึง 12 ชั่วโมงบูมว่าถ้าดูจากส่วนผสมหรือว่าอะไรของเขาเนี่ยทุกคนควรที่จะแบบใช้อย่างต่อเนื่องหรือว่าใช้ระยะเวลาหน่อยเพราะว่าถ้าจะใช้แบบให้เห็นผลตามคำเคลมที่เขาเคลมมาว่าผิวใสรูขุมขนกระชับให้ความชุ่มชื้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าแต่ส่วนตัวบูมตอนเนี้ยคือบูมขอเรื่องเดียวเลยคือเรื่องสิวที่มันกำลังจะขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ยและก็ตัวนี้นะครับทุกคนอย่างที่บูมบอกว่าน้องเป็นเซรั่มแบบเป็นน้ำเลยแล้วก็จะเป็นแบบสีเหลืองๆนิดนึงเดี๋ยวบูมจะให้ดูเนื้อก็ได้นี่ เห็นปะเป็นเซรั่มที่แบบมีความคล้ายน้ำผึ้งอ่ะพอลูบไปปุ๊บทุกคนแค่นี้เลยคือน้องค่อนข้างที่จะแบบเบาบางมากมากมากๆแบบมากๆจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็คือซึมไวมากๆตัวเนี้ยถ้าใครจะใช้แนะนำให้ใช้เป็นตัวแรกได้เลยและที่สำคัญบูมไปอ่านมาเขาบอกว่าสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้ด้วยก็คือตอนเช้าก็คือสามารถใช้ได้และจะช่วยให้เครื่องสำอางติดทนด้วยซึ่งอันเนี้ยบูมต้องไปลองก่อนเพราะว่าช่วงเนี้ยบูมยังไม่ได้แต่งหน้าเลยบูมยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับทุกคนกักตัวเองสุดๆและรูปที่ซองเขานะครับทุกคนเขามีเป็นหลอดด้วยอ่ะบูมคาดว่าเขาน่าจะมีเป็นหลอดใหญ่ด้วยนะครับแต่ว่าบูมใช้เป็นซองอยู่บูมเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบูมหาข้อมูลแล้วบูมจะขึ้นให้ตรงนี้นะว่าเป็นหลอดเขาจะราคาเท่าไหร่นะครับทุกคนเผื่อใครแบบว่าอยากลองแบบหลอดหรือว่าอะไรหรือว่าถ้าจะไปลองแบบซองก่อนก็ได้นะเพราะว่าตัวบูมเองอ่ะก็คือโบซื้อมาให้แบบซองก็เลยใช้แบบซองมาเลยยาวเลย3ซองแล้วทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเจ้าตัวเซรั่ม BK Acne ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบเวอร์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 แบบคารวะจริงๆนะครับทุกคนคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบบูมผิวพังสุดๆแล้วโบทอะซื้อตัวนี้มาให้บูมใช้แบบงงๆโดยที่บูมแบบไม่ได้เลือกแล้วพอบูมใช้แล้วบูมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีหรือว่าเราควรที่จะพูดมันควรค่าแก่การทำคลิปมากแล้วยิ่งช่วงนี้คือไม่ได้ทำคลิปด้วยอัดอั้นมากอยากพูดอยากรีวิวอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนบูมก็เลยแบบรีวิวเจ้าตัว BK ตัวนี้นะครับทุกคนแบบซองราคา 49 บาทที่เซเว่นนะลองไปหาซื้อใช้กันดูนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นิวด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองอะไรนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยทุกคนบูมจะรีวิวสิวให้แบบจุกๆเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยหน้าบูมพังมากเราจะมาฟื้นหน้ากันนะทุกคน